สวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วครับกับ Bird Inspire วันนี้มาสอนซ่อมตู้เย็นครับ จาก EP ก่อนหน้านะครับที่ผมได้เกริ่นไว้เรื่องอาการเสียของตู้เย็นนะครับว่าเย็นบนแต่ล่างไม่เย็น วันนี้จะมาบอกเทคนิคการซ่อมเบื้องต้นนะครับ ตามไปดูกันเลย เมื่อเราเปิดตู้เย็นมาด้านบนนะครับ จะเห็นตัวปรับช่องลมนะครับ ถ้าอยู่ที่ระดับ 1 หรือซ้ายสุดถือว่าถูกต้องครับ แต่ถ้าอยู่ที่ 5 หรือขวาสุด แสดงว่าปิดช่องลมอยู่นะครับ ตัวปรับอุณหภูมิหลักของตู้เย็นจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าปรับตามที่แนะนำไปแล้วยังไม่เย็นไปขั้น advance กันเลยครับ เปิดมาที่ด้านบนของตู้เย็นนะครับ จะเห็นสติกเกอร์แปะรูน็อตอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถอดน็อตออกแล้วเปิดมาด้านในจะเห็นแผงทำความเย็นนะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้เย็นบนแต่ล่างไม่เย็นเกิดจากตัวนี้เลยครับ ระบบทำละลาย ให้เราวัดที่เทอร์โมฟิวส์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ หากเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดลำดับต่อไปคือฮีเตอร์นะครับ ค่าที่ได้มาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าโอห์มนะครับสองตู้นี้มาด้วยอาการเสียเดียวกันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ จะนำเทคนิคดีๆมาฝากอีกนะครับ